สองคู่พระนางที่แฟนๆลุ้นตัวโกงในนาทีนี้ก็ต้องเป็นคุณชัยจันทร์กับดาว เคนน้ำตาลและเต้ยเพชรแห่งละครดาวเคียงเดือนค่ะ เพราะตะลุยมาถึงโค้งสุดท้ายกับเรื่องราวที่ทำให้แฟนๆ ยิ่งเกรงสุดๆ จากละครรัก comedy กลายเป็นบู๊เต็มเหนียว เมื่อทั้งหมดต้องจับมือช่วยเด็กเข้าตอกดอกไม้เข้าตู ที่โดนจับตัวไปเรียกค่าไถ่เคนน้ำตาลเพชรและเต้ยได้สวมชุดทหารจัดเต็ม สร้างบรรยากาศความมันให้ดูแบบครบรสโดยมีมหาโจรคือพี่ปังประกาศสิทธิ์พ่อของนางเอกน้ำตาล ที่หวังรวยทางลัดจะไถเงินจากพระเอกเคน งานนี้สาวน้ำตาลโชว์หลากอารมณ์มากที่สุด โดยมีหนุ่มเคนภูมิภูมิเป็นกำลังใจ ส่งอารมณ์ให้เต็มที่ ดูแล้วอินนอกจอในขณะที่หนุ่มเพชรโดนยิง งานนี้จะสละชีวิตเพื่อความรักหรือเปล่า ต้องห้ามพลาดดาวเคียงเดือนวันเสาร์นี้ค่ะ
วันนี้เราก็บุกมาช่วยเด็กได้เห็นหลายรสชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบบู๊ comedy แล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีแบบโรแมนติกดราม่าด้วย เพราะว่านี่คนนี้เขาถูกยิง
ใช่ครับ
จากเหตุการณ์นี้มันจะทำให้สถานการณ์บางอย่างในเรื่องพลิกแน่